โอเคค่ะ ก็ได้มาอัดใหม่นะคะ เพราะว่าคือตอนนั้นเนี่ยเมมเต็มนะคะ ก็จะได้เป็น part part สี่ ep สองไปนะคะ ก็เมื่อกี้เอาเป็น part part หนึ่งไม่ใช่ part สี่ ep หนึ่งไปแล้วกันนะคะ วันนี้จะมาซื้อน้องหมาตัวนี้กัน ที่จริงเราซื้อไปแล้วแหละ แต่เราเราไม่เข้าใจอะว่ามันต้องทำไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือเราไม่เข้าใจอะว่ามันต้องซื้อยังไงคือ โอ้ยงงงวย ไม่ต้องซื้อมาหรอกถ้างั้นอะ คือเราไม่ได้มาเล่นเจ้าของเจ้าของของเมืองนี้นานมากเลย ก็เลยจะมาเล่นกันนะ นี่คือเจ้าของของเมืองนี้ ไม่รู้ว่าจะให้เขาทำอะไร ให้เขาทำอาหารแล้วกันนะ คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นพ่อครัวนานมาก ไม่ได้แบบเข้ามาเล่นนานมาก ก็คิดถึงซิมทุกตัวเลยนะคะ อย่าว่าฟ้าแบบไม่คิดถึงซิมทุกตัว เฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนั้นคือแบบฉี่ราด คือเก็บไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย คือบ้านเขารกมากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าคลิปทุกคลิปที่ฟ้าทำมามันจะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะว่าถ้ามันไม่เข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ฟ้าจะไม่ลงคลิปแล้วนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พูดเร็วไปไหมเนี่ย อ่ะ ถ้างั้นเป็นจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ